อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขีนาโภอายสมโตธัมมวุฒสะพุทธมภาเปโคยาปิสังฆสะตะกลังอาหังขีนาภามนุสาสยัง โอนาสิทินาภาอายเนสตกาโลพุทธกาโลยันจาตังตังสังฆมเตพุทธเตสันตังอาทิติวัตพังอาสันตังอาทิติวัตพังมาโควิทัสสีมาโคมาโคโหสิเอวตังพุทธิสันติสันติเตเทวรูปาอาปาตาพุทธัง คันโท กีลาโส โสโส อาปมาโร มนุโสสิ ปุริโสสิ ภูติโสสิ อานันโนสิ ทัสสิราชมโต อนุญาโตสิมาตาปิตุเอ ปาริ โกนามเตปชายโย
นะครับทุกท่านนะครับ ครับนับหนึ่ง สอง มองผมนะครับคุณยายมองผมนะครับนับหนึ่งสอง เดี๋ยวภาพนะครับภาพนะครับคุณยาย ครับนับ
พี่เดินค่อยๆเดี๋ยวกัน
อ่า อ่าหลวงพี่บิณฑบาตลงมาได้เลยครับ
ห้อยแขนนะถูกแล้วค่ะ ห้อยแขนถูกแล้วค่ะ
ห้อยแขนห้อยแขนถูกแล้วครับห้อยแขนถูกแล้วอ่าห้อยแขน
แล้วค้อมหลังนิดนึง เวลาเดิน เหยียบขายาย เหยียบได้เลยไม่เป็นไร เหยียบผ้าเหยียบผ้า
เหยียบผ้าพอเดี๋ยวหักครับ อ่าจัดไป
แบงค์ยี่สิบ
รองเท้าพระ
กว่าจะ
รองเท้าพระอยู่กับแม่อยู่กับแม่ ที่หนูพระเอามาแกะไว้นี่เลย เดี๋ยวจะร้อน
หน้าร้อนได้ได้ตังค์
ร้อนได้ตังค์ไม่เป็นไร
ร้อนได้ตังค์ไม่เป็นไร
ยกมือไหว้ตัวหายหาย
ลุกไม่ได้แล้วนน เหยียบ เหยียบแล้วลุกไม่ได้นะ
อ้าวเฮ้ยออกอะไรเงี้ยเนี่ย
ออกอะไรครับ
โยมพ่อโยมแม่เชิญเลยครับ พูดนะครับ คุณยายล่ะคุณยายไปไหนเอ่ยพี่ยาย ไม่เป็นไรงั้นลูก ครับมองกล้องนะครับนับหนึ่งสอง
ป้าป้า
ให้มองผมนะครับ
เดี๋ยวขอผ้านั่งเลยน่ะ
ไปเถอะแม่ไปเถอะ
แม่ไปเถอะ
ครับหนึ่ง สอง
กลัวบาปหากคนเขาทราบคงแช่งกัน สันดานบาปอยากช้า ได้กินข้าวกับสาวเรียกร้องไม่มีข้าวสารมีแต่ความสุขเพียงชั่วคราวรักเรา
เกิดมาเป็นคน จะจนหรือมี จะเป็นพลายผู้ดี ต้องมีเมตตา เกิดเป็นคนไทย ตั้งใจสร้างบุญ ต้องบวชแทนพระคุณ บิดรมารดา เมื่อบวชเป็นสงฆ์ ต้องปลงอนิจจัง อย่าไปเที่ยวดูหนัง ดื่มเบียร์เที่ยวบาร์ มันแผ่กุศล ให้ตนพ้นกรรม อย่าไปเที่ยวลูบคลำสีกงสีกา มันสวดมันจำอย่าทำแวบแวม อย่าไปข้างโรงแรมห่างไกลวัดวา อย่ามัวเพลิดเพลินเที่ยวเดินหาคู่ อย่าไปเที่ยวเจาะรู แอบดูสีกา ตัดห่วงตัดใย บวชไปแล้วต้องมุ่ง อย่าไปนั่งตบยุง ให้แฟนพี่มา อย่ากินข้าวเย็น ต้องเป็นพระดี อย่าไปปล้ำแม่ชี ที่ในวัดวา เมื่อบวชแทนคุณแผ่บุญให้สัตว์ อย่าไปลักไก่วัด ทอดแหหาปลา อย่าไปยวนยีต่อยตีห่วงแฟน อย่าเอาเหล้ากลมแบนดื่มแทนน้ำชา ต้องบวชต้องเรียนภาคเพียรให้จริง อย่าไปเที่ยวผู้หญิง ให้เป็นโรคมา อย่าไปปะปน
ออกอะไรครับ
เบียดคนเข้าดู อย่าไปจ้องเมียงู
สองหนึ่ง
ที่งานวัดวา
สองหนึ่งออกไปแล้ว
รถไม่หนีเลย เอารถหนีก่อนดิ รถไม่
ครับนับหนึ่งสอง
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุภาพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สุทินัง วัตเมธานัง อโหทานัง ปรมัตถานัง อาสวะกยาวหัง นิพพานังโห ตุ
นะครับถามขยับไปใกล้ๆเลยครับ ขัดสมาธิ ขยับขัดสมาธิ เจ้าผมใกล้ๆขัดสมาธิ ครับโทรศัพท์ ขยับไปใกล้ๆครับ
นะ
พูดใจดีไม่ค่อยรับแล้ว
ได้หยิบนาทีมันเลื่อนยกมาหยิบมา
เข้าไปนั่นแหละเข้าไปนั่นเลย
เข่า นี่ค่ะ เรื่องเข่าไม่ค่อยดี เออปูถวายมั้งปูนั่งนั่นแหละ ปูถวายมั้ง
เก้าสิบกว่าอย่างน่าดู เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดนะ ฮะ ยังรัตนาสิ้นได้นะว่า
ปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเม อิตังปัตตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สะเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง พลัง สัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมา นุภาเวนะปิตตันตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเตพยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเต ทุนนิมิตาสัพเพเต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโก สิริวัฏโก ธนวัฏโก ธนวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทานุภา พยาเว ราโส คาสันตุสุปัตถวา อายันตุเตชะสาจยสิทธิธนังลา ภะ ตาสัพพพุทธา นุภาเวนะสตาโสเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสตาโส
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้น้ำมนต์
ที ภวันตุ ภวตุสัพพมังคลังรา
ธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
มาเอาน้ำมนต์มาทางนี้บ้างเนี่ยได้ใจเย็นๆก็เข้าบ้าง ขอหัวขอกระถิ่น นั่นเนี่ยคนนั้นนะขอให้แรงๆขอให้เป็นนะเป็นนะมีแฟนเร็วๆ
ขอให้เป็นให้มีแฟนเร็วๆมา ขอให้มีแฟน
ขอให้คนนั้นเพาะนานแต่เดี๋ยวมีแฟนบ้างเแน่